30 วิ
เนี่ยที่กูเห็นนะมีคนประมาณไม่ถึง10เลยเฮีย
ที่เหลือ
บอทหมด
ดูโดนบอลยิงไอ้สัส
ปั่นเลย ลงเมืองไหนดีครับพี่ด็อก
ตรงไหนดีครับ
โพชิงกิวะ
ลง เฮ้ยเพกิ
หรือยังไง
ขอนานๆได้ไหมเกมนานๆหน่อยอะ
รถฮอกรถฮอก
รถฮอกได้รถฮอกก็รถฮอก กูติ๊กเลย
บนภูเขา
ได้วันนี้ อ่า เครื่องบินช้ายังวะ
1,200กระโดดนะ กระโดด
โอ้ยมันเซตไอนี่หว่า บ้านข้างล่างใช่ไหม
ใช่มีคนนะบอกก่อน
โอ้ไอ้เหี้ย เกมนี้ไม่มีคนได้ไงวะไอ้ มึงเกมขนาดนี้ไม่มีคนได้ไง
อาจจะมีคน มีคนลงกับเราไอ้เฟน
อ๋อ โอเคโอเคโอ้โหข้างๆกูเลยเดี๋ยว
เยอะอยู่นะ
ไม่เยอะได้ไงอะข้างๆกูเลยนะ คนหนึ่ง
โอ้มีคนลงว่านกูอะ ต้องเปลี่ยนทำเล ไปบนตึกแทน
ช่วยดิเด้อเยี่ยมกันด้วยวันนี้ปืน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้า โดน โอ้ย
เป็นไงล่ะมันมีปืน
โอ้ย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 กูก็โดนเพื่อนกูก็โดนใจเย็นกูก็โดน
มันมีปืน อ่า กูตาย
กูแตกเพื่อนกูแตกโอ้โหไอ้เหี้ยสองตัวไอ้สัตว์นรก
ไอ้เหี้ยตาแรกตาแรกมาก็ตาย
เหี้ยเลยเนี่ย ขอนานๆหน่อย ครับ ขอนานๆหน่อยนะครับ
ตาสุดๆไปเลย
บอทหมด
อ่ะต้องไหนดีดิ ไอ้ต้องไหนดีไอ้
อยากเน้นอยู่นานใช่ไหม
เอออยู่นานๆหน่อย
เราจะเบี่ยงไป ลงเมือง เอออันนี้แล้วกัน
อ่ะ
เดี๋ยวโดนนะ
หนึ่งสอง ไปได้
น่าจะไม่มีคน แล้วเราก็ขึ้นมาตีโพชิงกิเอ้ยไม่ได้ดิ
อืมแผนสูงแผนสูง
มันต้องมาเมืองล่างดิ
คิดดีนะ
ไม่รู้เดี๋ยวดูวงกันดูวงกัน
เดี๋ยวเอาหัวจุ่มก่อนเลย
เมื่อกี้พลาดลงคนเยอะเกินสัตว์
โอ้ตามเมื่อกี้ ไม่พลาดได้ไงอะลงมาไม่ได้ลูกศอกบัมได้กูตาย
ไม่รู้ไอ้ที่ไปยิงเมื่อกี้คนหรือว่าไอ้นี่ อุ้ยไอ้เฮียมีโอ้โหเย็ดแม่คน
เฮ้ยมีคนมีคน โอ้โหไอ้
เลี้ยวไหมเลี้ยวไหมเลี้ยวขวาไหมเลี้ยวขวาไหม
ขวามีคน
เอ้ยขวาก็มี
อ๋อแบบนี้แหละ
แล้วเราไปหลังนะไหมเอ้ยหลังก็มี
โอ้โหมีทุกหลัง
ชิบหายแล้วดอก
มีทุกหลังอะเจ้าหลังไหนอะ ไปแล้วหนึ่งคนครับ โหกูวิ่งตรงนี้
มีโคเฮียมันเป็นเพื่อนกันเว้ย ขโมยรถได้ป่าวะเฮีย
เสียวจริงๆ โอ้โหอะไรได้ให้
โอ้ยบ้านกูคอมโบเลยเฮียชุด วิ่งหนีก่อนเลยสัตว์ โอ้ยยิงไม่แม่นนะเราอะอุ้ย
อุ้ยดีไม่เป็นนะเรา
แม่นแล้ว ขอโทษนะแม่นแล้วไอ้สัตว์ไอ้เฮียอะไรวะ
จบแล้ว
อะไรวะเนี่ยไอ้เฮียปืนก็ไม่ได้โดนยิงตายคุยด็อกขวามือตัวหนึ่ง เอ้ยแม่นแท้
เฮ้ยข้างหน้ามีคน
มึงไปชำระแค้นให้กูเลยดิ
แป๊บนึง หาของก่อน มึงดูตัวดิ ดูตัวกูไม่มีของเลย ไม่มีนะวันนี้มีนะ
เดี๋ยวบน
เข้าบ้านดิ
มึงบอกใครบอกตัวเองสิ
เออบอกตัวเอง
อุ้ยปืนอุ้ยได้ของดีนะครับแต่ไม่มีที่เล็ง
เฮ้ยเก็บดิวะ ไม่เอา ไม่ตะขบครับน้องๆ
โชว์แม่นๆเด้โชว์แม่นๆเด้นั่นไงสโคป ขวามือ
เฮ้ยตะขบผมพูดมาปั๊บเลยเป็นไงล่ะ คุณสาดซะด้วย
หมวกมียัง
เอ้า เอาอย่างนี้
มึงใส่กับปืนนั้น ไหนเช็คดิเช็คดิบนบ้านอยู่เปล่า
โอ้ย อะไรวะ
หายครับเพื่อน
หาย ช่วยกูด้วยมันหายไปแล้ว ช่วยด้วย
มึงออกอย่างเงี้ยนะสัตว์ได้ไงได้ไง ครับจังหวะนี้ DOCGEDOG เขาจะทำยังไงเฮ้ยมีสองตัวป่ะด็อก เหมือนจะสองตัวป่ะ หรือกูหลอนไปเอง
ไม่รู้นู่น โอ้โห รับเราเก่ง
เหมือนกูได้ยินเสียงตัวอื่นนะปะ
เราเก่ง
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยสัตว์
มันต้องมีคนลงไว้เมืองนะเมืองหลักเลยเว้ย พอๆนู่นเลยอะ
เหรอแต่มันไกลนะ
มันไกลแต่ก็มีคนลงก็ได้อะแบบลงกระโดดลงปุ๊บกด F กลางร่มเลยเงี้ย ลงทุนจัดไอ้สัส
เย็บฮะตอนนี้ลงยังไง ลงยังไง
นี่ไงลองนี้ไง
แตกปึกเลือดลดโอ้โหลดนะเจ็บนะ
โอ้โหทางดีๆมีไม่ลงเนาะ
เออแล้วทำไมกูไม่ไปทางไงดี
บ้านนี้มีคนเปิดอะไอ้
มันเปิดอยู่แล้วแหละทางเนี้ย ทางตรง
คน
ตรงไหนทิศละ
โหนู่นไกลมากเลยไกลเหี้ย
ตรงไหน
นู่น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 มาก็อยู่ ไปไปปะ เราต้องข้ามไปก่อนไอ้ถ้าเราว่ายน้ำเราเสร็จมันแน่ เราจะเป็นไอ้เข้ไม่ได้นะไอ้ตายในน้ำอ่ะ
ไหนวะกูยังไม่เห็นเลย
เดินเดิน
เออได้ยินเสียงละอ๋อสะพานสะพานสะพาน เห็นสะพานมาด็อก
อ๋อ
สะพานวิ่งข้ามมาฝั่งเราอะฝั่งขวาตัวหนึ่ง อยู่บ้านมันอยู่ตรงบ้านสองชั้นอะไอ้บ้าน มีบ้านด้วยมีสะพานด้วยระวัง
ข้ามมาข้ามมาข้ามมา เขาไปหล่อยอีกทีนึง
ตอนนี้สนายยิงอยู่บ้าน ตรงสะพานก็มีนะด็อกระวัง
ขอดูสถานการณ์ก่อน
สะพานไปไหนแล้ววะหาไม่เจอ ตรงสะพานหายตรงบ้านยังเห็นปะเห็นยังเห็นตำแหน่งตรงบ้านยัง
ไหนวะ
ไอ้ที่มันยิงกันยิงเห็นตำแหน่งยัง
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่ได้ยิงหลังบ้านนั้นได้ยิงหลังเลยเนี่ย เอ้ยบ้านนู้นบ้านไกลใช่ไหม
อืม เมื่อกี้เห็นล่าสุดอยู่ตรงสะพานตัวหนึ่งน่าจะข้ามไปตรงไอ้ตรงจุดยิงกันนะ แต่ระวังบ้านหันแต่ระวัง
ไอ้บ้านมีคน
บ้านเนี้ยนะ
เออ
หลังที่มึงอยู่ใช่ปะ
เออแล้วก็กูอยู่มีคน
รอ
ใช่ปะ
เข้าพร้อมกันเข้าพร้อมกันคนละฝั่งหนึ่งสองสาม ไหนวะ
ไม่ใช่เหรอวะ
อะไรของมึงเนี่ย ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เหรอวะใช่เหรอวะ
พากูหลอนเย็ดแม่
กูได้เสียงตึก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 นึกว่าเป็นคน เฮ้ยมัน smoke ไอ้มัน smoke
พากูหลอนไปด้วยเลยสัตว์ดอก
ไอ้ smoke smoke เฮ้ยใครเข้ามาวะอ๋อละ
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยตรงไหนเอาให้ละ
ตายโอ้
สวยสวยเอ้ยเอ้ยเอ้ยสวยมาทางซ้ายด็อกข้างบนเรา
โห อุ้ย
ข้างบนเราข้างบนเรา
เออมึงเล่นอะไรกันนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใกล้เลยเหรอเอาให้ละ เจ็บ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 
อ้อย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  ไอ้งู
ที่ทางอื่นยิงมา
ไอ้งู
เล่นอะไรกัน
โดนทางอื่นยิงมาไอ้ด็อก
PUBG LITE
อืม
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ายิงโดนยิงตรงนั้นสัตว์ทางอื่นยิงมาด้วย
โป๊กกูโหลดเสร็จแล้ว
ด้านซ้ายไอ้หินหน้าเห็นปะ
โอ้ยเหี้ยยิงไม่โดนกู
อุ้ยไม่โดน
เอามาซิหนูหนูเร็วๆอย่าให้พี่ต้องรอนานนะเธอน้องๆพี่เห็นแล้วนะ
วงมันบีบมันอะ
อืมพี่จะไม่ไหวพี่ปาระเบิดใส่น้องเลยนะน้องรู้เปล่าอืม
เอาวะกะวะเอาไปละ
โดนหรือเปล่าขนาดนี้
โอ้ยเฉียดว่ะ ไอ้อย่าวิ่งไอ้เสียวว่ะ
เฮ้ย
เอา
เฮียหลังก็มี
โอ้โหก็มีตัวแรกก่อน
ไอ้เฮียกู
<laughs>
เออ
ปรับซิงเกิลใช่ไหม ปรับซิงเกิลใช่ไหม
ไอ้ ไอ้เฮียกูปรับเป็นแบบว่าตอนแรกกูดูว่าต้องกดค้างยิงใช่ปะมันไม่ใช่สัสมันกด ทีเดียว ไอ้เฮียแล้วกูก็ไปเถอะอย่างนั้นนะ
มึงปรับซิงเกิลใช่ไหม
ไม่ชินนะ ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้เล็งอะ เล็งปกติมันกดค้างเล็งไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ไม่กดคลิกขวาทีเดียวเลน โอ้จบแล้วไอ้จบแล้ว
ไอ้เฮียเออกูลืมไปสัตว์แล้วมันก็ บอทหมด